นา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 คนคนคน
โอ้ยน้องขอขอบคุณเด้ออาย ขอปันตายแล้วเกิดใหม่
เอาเด็กหน่อยบ่มีมันย่าตัวหลานคิดไปแล้วอาฝ้ายหล่อไหมลูก
หล่อค่ะ
แล้วอาฝ้ายหล่อเหมือนใครลูก
เราไม่เล่น
ในช่วงฤดูกาลหน้าจะมีสมาชิกชาวเสียงอีสานคนหนึ่งนะครับที่จำต้องโบกมืออำลาแฟนเพลงและชาวคณะเสียงอีสานไปชั่วคราว เธอก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอด แปด เดือนเต็ม ในช่วงฤดูการเดินสายที่ผ่านมา
สำหรับน้องแพนด้าปีนี้ก็คงจะให้เข้าโรงเรียนนะครับ ปกติเขาเปิดเทอมกันแล้ว แต่น้องแพนด้าติดคิวการแสดงอยู่ ติดคิวการแสดงคงจะเป็นพักงานนี้ผมก็ต้องไปฝากน้องแพนด้าเข้าโรงเรียน
ชื่อเรื่องอะไรนะ ยักษ์กับ อาลินยาแล้วนะ อันนี้เป็น เรื่องนี้ไม่ใช่หญิงเรื่อง หญิงท่านเจ้าหญิง แล้วจริงๆ
พ่ออ่านให้ฟังหน่อย
พี่หลายเขามีการศึกษาที่สูงๆค่ะ
ก็พ่อแม่ทุกคนก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เราก็ เป็นศิลปิน จบมาก็แค่ป หก แค่นั้น เราก็อยากเออส่ง ลูกให้เรียนสูงๆ
ฮัลโหล จ้า สวัสดีค่ะ จ้า จะไปโรงเรียนแล้ว ไปหน่อย
วันแรกก็รู้สึกว่าเขาจะยังไม่ชินกับเพื่อน แล้วก็หงุดหงิดเป็นธรรมดา เรียกพ่อเรียกแม่หาพ่อหาแม่อยู่ แต่ ก็เป็นเรื่องของเด็ก ถ้าอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่ก็นั่นคือ มันมันก็เหมือนอยู่กับอยู่กับพ่อกับแม่ แต่ถ้าอยู่กับเพื่อนเขาก็คือเขาจะเข้ากับเพื่อนทำตัวปรับสภาพตัวเขาเข้ากับเพื่อนได้
พี่จืดแล้วอย่างแล้วอย่างเวลาเราปิดวงไปนานๆเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าอยากจะ
ครับ
กลับไปเปิดวงใหม่ไหม
ช่วงสบายใจประมาณไม่ถึงเดือน
อืม
ไม่ถึงเดือน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเงินหมด
เงินหมดอ่า
<laughs> หมดงานก็หมดเงิน เราไม่มีเงินเดือนใช่ไหมเราทำรายวัน
อ่า ถ้าหากว่า สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาของการหยุดพักการแสดงเป็นฤดูกาลของชีวิต ฤดูกาลนี้ก็คงจะแสนสั้นนักเมื่อเทียบกับฤดูกาลเดินสายอันยาวนานตลอด แปด เดือน แต่ที่สุดแล้ววัฏจักรของเวลาและหน้าที่ก็จะหมุนวนกลับมายังจุดเดิมอีกครั้งหนึ่ง วังนกน้อยที่เคยเงียบสงบก็จะกลับมาคึกคักด้วยผู้คนกว่า สี่ร้อย ชีวิต เวทีที่ถูกทิ้งร้างก็จะถูกนำมาก่อร่างสร้างรูปใหม่ ชุดหางเครื่องถูกนำมาปัดฝุ่นพร้อมกับท่วงท่าและลีลาการเต้นในบทเพลงใหม่ๆ จะว่าไปแล้วชีวิตของคณะหมอลำเสียงอีสานก็อาจจะไม่แตกต่างอะไรกับดวงดาว ตราบเท่าที่ยังเป็นดวงดาวที่ยังสุขใสและเปล่งประกายอยู่บนฟากฟ้า ดวงดาวนั้นย่อมไม่สามารถหนีพ้นการหมุนเวียนและหมุนวนไปตามวิถีการโคจรเดิมๆวันแล้ววันเล่า
คุณแม่เวลาจะเปิดแต่แต่ละปีละปีนี้ความรู้สึกกันเป็นไงครับ งานหนักจะมาอีกแล้วหรือว่าไงฮะ
ก็ มันก็ต้องเป็นงานหนักอยู่แล้วค่ะ เพราะการเตรียมงานเนี่ย เพื่อเราจะให้สิ่งดีๆสำหรับผู้บริโภคคือแฟนแฟนเพลงแฟนหมอลำของทีมงานเสียงอีสาน
ถ้าจะพูดไปแล้วก็ไม่ได้หยุดเลย หลังจากพักวงแล้วก็ กลับบ้าน ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่านิดหน่อย แล้วก็เริ่มเข้ามาทยอยกันเข้ามาซ้อมกันแล้ว เตรียมผลงานชุดใหม่ แล้วก็ด้านหน้าเวทีชุดใหม่ๆนำไปฝากพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ทั่วๆไปในเขตภาคอีสานและเขตกรุงเทพมหานครนะครับ
เหมือนดังนกขมิ้นบินจร ไร้คอนไร้ที่อยู่อาศัย ไร้พ่อแม่พี่น้องคุ้มภัย
เมื่อสิ้นฤดูฝน
โดดเดี่ยวเดียวดาย
วงล้อชีวิตแห่งการแสดงก็จะเริ่มหมุนขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นั่นไม่เป็นเพียงวัฏจักรชีวิตของคณะเสียงอีสานเท่านั้น แต่ยังเป็นคำมั่นสัญญาที่จะไปตระเวนการแสดงเพื่อมอบรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความสุขตามแบบฉบับของชาวอีสาน ให้กับประชาชนคนไทยทุกถิ่นฐานทั่วประเทศไทยครับ
คมคำคมคิด คมชีวิตคนค้นคน
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง สร้างชื่อขึ้นมาพร้อมกับเพื่อนๆนักเตะทีมชาติไทยชุดดรีมทีม เคยไปค้าแข้งที่สโมสรฮัดเดอร์ฟิลด์ประเทศอังกฤษระยะหนึ่ง ก่อนจะย้ายมาอยู่กับสโมสรอาร์มฟอร์สประเทศสิงคโปร์ ปัจจุบันเป็นนักเตะอาชีพอยู่ในวีลีกประเทศเวียดนาม จากนักเตะเยาวชนขอนแก่นสู่เยาวชนทีมชาติและทีมชาติไทยชุดใหญ่ เขาเป็นหนึ่งในยอดนักเตะเพียงไม่กี่คนที่ไม่เคยหลุดทำเนียบทีมชาติเลยสักครั้ง ถัดจากยุครุ่งเรืองของปิยพงษ์ผิวอ่อน เกียรติศักดิ์เสนาเมือง นับเป็นนักฟุตบอลที่มีแฟนติดตามอย่างเหนียวแน่น และเป็นที่จดจำได้มากที่สุด ทั้งจากลีลาการเล่นจอมขยัน การตีลังกาหลังทะลวงประตู และเสื้อหมายเลขสิบสาม ธรรมชาติของการยิงลูกโทษมีสองอย่าง คือเข้ากับไม่เข้า ถามว่ายากไหม มันไม่ยากหรอก แต่ความง่ายที่สุดก็คือความยากที่สุดด้วย กดดันที่สุด เพราะมีความคาดหวังสูง